มึงยอมอยู่อ่ะ
เออเออเห็นบ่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  เออของเห็นไหม เออ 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 ว้า กูบอกให้ใจเย็นเมื่อคืน มึงต้องใจเย็นมันบ่แม่นว่ามึงสิลูลูใส่เขาอย่างเดียวมันบ่ได้เข้าใจบ่
ครับ
แต่บางนั้นมันเป็นจังไดมันก็สมควรเป็นตาถือตีนมันวะ
มันน้ำมันใจตีน
มันเป็นจังไดมันเว้าดูบ่
ผม บ่มาคน คน คนเมารู้นะ
แม่นบ่
ครับ
อ๋อ
มาหาก็เบา
คัน
บ่ได้ใจดำอีกต่างหากมั้ง
เมาอยู่บ่เท่าไหร่นะ
มึงก็เลยหงุดหงิด
ผมในนี้
อ๋อมึงต้องใจเย็นกว่านี้มึงต้องใจเย็นเข้าใจกูยอมรับว่าใจมึงมันได้ใจมึงมันได้ เออคันกูบ่ดึงไว้นะว่าหมุน หมุน
กูว่าจะสิ
มึงรู้ว่าคันกูบ่ดึงไว้เมื่อคืนนี่หมุนกูเบิ่งสภาพออกเลยหมุนแน่นอน
กูว่าจะ
เออ มึงว่ามันหรือมึงหมุน
ผมเลย
แต่ถ้าในมึงกับมุนไม่แห้ง
เออ มึงหูตัวมึงอยู่บ่
ครับ
เปิดไปยักดอกมึงก็กาวว่าถึงปั่นสิใส่เลยเนาะเพื่อน
แต่เนี่ยนะ
ใส่ไปไหนใส่ไป ถือว่าถึงหนามันวะ
มัน
ฮะ
ไปก่อน
คือ คือเยอะ
ฮะ
คือ
หลังจากนั้นเป็นไหน
นางมุดเลย
หลังจากมึงซัดเข้าไปแล้วหัวมึงฟาดหน้ากระใส่กับปูนเลยวะใส่แผลเอามาเบิ่งแผลดิ เออโอ้ยหลงลอยนักเลงไง ข่วยเอ้ยเออ ฝากบอกไป FC สายสีมึงว่า อย่านะว่าซั่น
ยา มึง ยานะ
เออของแท้ได้นี่สายเปิดได้นี่สายเปิดได้นี่
มาคนเมาหรู
โอ้ ดูจะสายเปิดได้นี่เออคันบ่ดึงไว้นี่มุนแม่นวะ
มุน
มุน เขามุนแล้วมึงมุน
ผมเนี่ยมุนอ่ะ
ผมละมุนนั่น เอาสลอง ก็คักอีแล้วมึงสภาพแนวนี้ครับใจมันไปแล้วเนี่ยเนาะเออคันมาหาใหม่เนี่ยมันมุน มุนปานเตะเฮ็ดเลยแหละมันขึ้นเออ สัตว์เขาหนารูปปูนแตกครับมาให้ลูกพี่หายาให้ ชุดเก่า เสื้อตัวเก่า กางเกงตัวเก่า ยังบ่ได้อาบน้ำ บ่ได้ฟื้น ก็เลยได้มาเอิ้นมาสัมภาษณ์ นักเลงใหญ่ครับ นักเลงใหญ่ เออ <laughs> โอ้ย ใส่ได้เสยต่อ คักอีหลีเนาะมึง มาทาน <laughs> ฝากไปถึงเยาวชนนะครับ ใช้สติให้ดีนะครับ อย่าใช้อารมณ์ อย่ารุม อย่าทำตัวเหมือนพี่สาธิตตายต่ำนะครับ พี่เขาตัวเปิดนะ ต้องวงเล็บเขาไว้คนเดียว เขาสายเปิดนะครับ สายเปิด เปิดอย่างเดียวเลยนะฮะ เออ ของแท้ เมื่อคันบ่ดึงไว้ เมื่อคืนมันมุน
บ่บอกอะไรเจ็บคอ
เอาไหม บ่เอาอะไรจิ้มคิง อันนี้ เอาอันนี้ บ่เว้าหลายหยังก่อนนะ
บ่เว้าหลาย เจ็บคิง
บ่เว้าหลายเจ็บคิงครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ